สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel เอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับ ถูกเลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงเพลงนี้ ถูกเลื่อนมาในวันที่ 12 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอดู MV นี้ก็รอชมได้เลยวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากจะเห็นน้องอาอายกับลีลาการร้อง เทคนิคการร้อง แล้วก็การเอื้อนร้องทำนองว่าเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนพระเอกมิวสิกเนี่ย เราก็คงรู้จักกันอยู่ในนามวงเสียงวิหกนะครับ ศิลปินเสียงวิหกเนี่ยมีหนุ่มหน้าตาดีแล้วก็สาวหน้าตาดีนะครับ เราขอไม่บอกชื่อหลายคนรู้แล้วนะว่าคือใครนะครับ เป็นน้องที่เข้ามาในวงเสียงวิหก แล้วก็อีกคนนึงก็มีโปรเจกต์ในการทำเพลงด้วย แล้วก็มีการโครงการประกวดร้องเพลง ส่วนอีกคนนึงก็เป็นนางเอกหมอลำเสียงวิหกนะครับ ก็เป็นคู่ขวัญที่น่ารักมากๆ ได้ทั้งสองคนมาเล่น MV ให้กับน้องอาอายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดเลยนะครับ เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยไปติดตามดูความน่ารักความจริงใจของเด็กน้อยคนนี้ที่ร้องเพลงให้กับแฟนเพลงให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับฟังกัน แล้วก็เพลงนี้เขาบอกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายมากนะครับ เอื้อนขวัญให้อ้ายเนี่ยเป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็ MV เนี่ยจะสื่อถึงการที่ให้กำลังใจกันละกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไปไหนฉันไปด้วย เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ว่าคุณจะท้อแท้หรือจะสิ้นหวังแต่อย่างใดฉันคนนี้จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดครับโอ้ยเห็นแล้วก็อยากฟังนะ ดู MV ดูไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ MV เขาเรียกว่า เป็นตัว sub soundtrack ปล่อยออกมานะครับ เป็นซับไตเติลออกมา เรารู้สึกว่าแค่ตัวอย่างนะครับซับไตเติลออกมาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันดีมากๆ เรียบเรียงทำนองได้ดี แล้วก็เนื้อร้องดีนะครับ เสียงน้องอาอายบาดใจนะครับ พระเอกนางเอก MV เข้ากันได้ดีมากๆเลย เราอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้เลยนะครับ ถึงตอนนี้ก็อยากให้ดูเลย แต่ว่าอดใจรอสักหน่อยเขาเลื่อนวันไปวันพรุ่งนี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ